เอาละครับผมก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละคร ที่ใช้ชื่อเสียงนะครับ ใช้ชื่อเสียงจำนวน 3,000 นะครับ ถึงจะปลดล็อกได้ครับ แล้วก็เงินอีก กี่หมื่นไม่รู้ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นตัวอะไร หัวหน้าหมัดเหล็กนะครับ ที่ผมจะรีวิวในวันนี้ ก็ บางคนก็ว่าตัวนี้คอมโบยาก มันไว้สำหรับสายโชว์ผมก็จะมาลองดูนะครับว่า มันดีแค่ไหน มันทำอะไรได้บ้าง แต่แน่ๆมันต้องโชว์อย่างนึงแหละ refresh ก่อนนะครับ ก็เล่นด้านแรกเลย เอาหัวหน้าหมัดเหล็กขึ้นก่อนเลยนะครับ ก็ ถ้าแพ้หรืออะไรยังไง ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ผมเพิ่งหัดเล่นครั้งแรกจริงๆ ก็ ท่านผู้ชมก็คงจะเบื่อขี้ฟันของผมอีกแล้วนะครับ ก็ เปิดเพลงให้ฟังดีกว่านะครับ ก็เอาเป็นแบบเปิดให้ ไม่ต้องมาฟังผมบ่นแพร่มๆอะไรเงี้ย เพราะว่า ความจริงตัวละครตัวนี้มัน2ดาวนะครับผม แต่ว่าผมอัพดาวไปก็เลย เน็ต เน็ตเนาะเน็ต เน็ต เน็ต เน็ตเนาะเน็ต เน็ต เน็ตมาสักทีเฟดเจยะ ก็จะลองดูนะครับว่ามันจะคอมโบดีแค่ไหน แต่ว่า ต่อยตรงนี้ได้ไหม ต่อยสวนเลยครับ แข่งกับเดอะฮักครับ เดอะฮัก เดอะฮัก หลบดีครับ รออะไรอ่ะ เฮ้อ ผมก็อยากลองรีวิวเหมือนกันนะ เดอะฮักเนี่ย มองน่าจะมันน่าดูเลยตัวนี้ ก็นะครับผม ช่วงนี้ก็จะ อัพคลิปบ่อยๆนะครับ เพราะว่าจะให้ผู้ชมทุกคนได้รับชมกันนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันว่างนะครับ ก็หลังจาก วันที่ 11 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ก็อาจจะลงคลิปน้อยลง ก็ เพราะว่าไปเรียนแล้วแหละ มอบตัวเรียน ส่วนถนนชิงเจ้านี่ครับผมก็จะเล่นไม่กี่ด่านพอนะเพราะว่า เดี๋ยวมัน ง่ายๆคือมันไม่ work ครับตัวนี้มันไม่ work เหลือแค่นี้พอ ก็อาจจะมีเสียงรถยนต์อะไรรบกวนนะเพราะว่าตอนนี้ผมนั่ง cast อยู่บนรถยนต์เนี่ย คลิปนี้เอาสัก10 นาทีพอ โอ้ยร้อน ต่อยเลยครับ เจ็บ เจ็บอุ๊ยว้าวว้าว skill ผิด เห็นตัวละครชื่อเสียงผมก็ว่ามันก็เท่ดีนะแต่ผมมีอาวุธเทพตัวนี้ด้วย อาวุธเทพตัวหัวหน้าหมัดเหล็กเนี่ยผมมีอยู่แต่ว่า ขาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ต้องเล่นโอโบโร ส่วนโอโบโรนะครับผมก็ซื้ออาวุธเทพมาใส่เลยอยากได้จัด <laughs> หมดไป1,500เพชร สุดยอด แต่เพชรไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า เรามีวิธีหาเพชร เมื่อไหร่คนซับจะถึง100ไม่รู้ก็รอนานแล้วแหละ ตีหนักๆไปเลยตีหนักๆไปเลย มา อู้จัดไปเด็ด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 ครับเด็ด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 งานนี้โอ้โหเปิดตัวเหลืองยิงไปเลยครับยิงไปเลย จัดจัดจัดอือหือลอยเสร็จผมไปอีกตัวหนึ่งนะครับ โอโบโลเหมือนกัน เดี๋ยวผมก็จะเปิดตัวเหลืองและลอยแทนนะครับ ยิงเล่นไปก่อนแล้วก็นั่นไงว่าแล้วต้องเป็นมาแนวนี้ โอ้โหโดนเจ็บๆดอกสุดท้ายนะครับ โหเสียงเพลงก็เสียงเพลงตลาดนัด สุดยอด ไม่ได้เข้าบรรยากาศอะไรเลย แล้วครับ ก็คลิป ส่วนช anel นี้ครับก็จะลง เกี่ยวกับเกมนี้ออกซะบ่อยนะครับเพราะว่า จะบอกว่าเป็นเกมหลักของผมเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจะแคสแบบเกือบตลอดเวลา ง่ายๆ โอ้ต่อยเจ็บอีกดอกหนึ่งแต่ผมว่าตัวนี้มันก็ combo ดีนะถ้าเกิด skill มันโหลดไวๆอ่ะถ้า skill มันโหลดไวๆอ่ะตัวนี้ combo ดีเหมือนกันนะ ชอบเหมือนกันตัวนี้ เด็ดอยู่เด็ดอยู่ โอ้โดนแน่เลยจังหวะนี้จังหวะนี้จับต่อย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 แล้วก็ต่อยต่อยต่อย เข้าไปแล้วโอ้เอาจัดไปอีกดอกหนึ่งลอยไปแล้ว ซามูไรกินโทกิจัดไป จัดไปอีกดอกอีกโอ้โหต่อยที 6,000 12,000 11,000 5,000 5,000 5,000 หือรวมเกือบ 40,000 แหละ ดอกละ 6,000 ตาย ตาย ตายเลยครับงานนี้ไม่มีชีวิตรอดยังไงก็ตาย เสียงรถบนถนนก็เสียงดังเกินคนจะแคสเกมวะไอ้ห่า งานนี้จะดูนะครับโอ้โหเจอโออะไรนะโฮโลจิมารุเหรอโอโรจิมานั่นแหละ ดอกละ 7,000 เจ็บๆล้วนๆเลย โอ้โห อุตส่าห์ว่าจะหนีพ้น โอ้โหเจ็บดอกนี้เจ็บบอกเลย บอกเลยดอกนี้เจ็บดอกนี้เจ็บ หลบดิครับรออะไรอ้าวโหต่อย ต่อย ดอกละ 4,800 โอ้โหโอ้โหคูลดาวไม่ทัน ซัดอีกดอกได้โอ้โหก็ไม่โดนอยู่ดีนะครับ โอ้ย มองถ้ามันจะนานขนาดนี้ เดี๋ยวปัด เอาเกมเอ้ยเอาด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายซะเลย โอโบโระจัดการลูกพ่อ จัดเลยหมุน ปึ๊บใครบีบแกบีบหาพ่อง เอาเลย นาทีนี้เป็นของเรา เรียบร้อย ไปแล้ว จัดเลยจัดเลยอีกสองศพ จัดโอ้โหดอกละ 6,000 เจ็บเจ็บตัวนี้บอกเลยเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ ขอดูดอกสุดท้ายนะให้ มันไม่ติดขีวะ โอ้โหดอกนี้ต้องเปิดปุ่มเหลืองแล้วเดินมายิงข้างหลัง ถือว่าโคตรได้เปรียบ <laughs> ดอกหนึ่ง จัดไปเจ็บๆนะครับ ฮ่า เจ็บไม่ใช่น้อยนะนั่น โหโอโบโล โอโบโลมาอีกแล้ว เอาเลยเอาเลย เอาเลยจังหวะนี้ใส่อีกดอกอีกดอกแล้วก็ยิงสองทีโอ้โหพาวมาพอดี เรียบร้อยอีกดอกกด โอ้ว้าวไปหน่อยนะครับ จังหวะนี้โดนแล้วต้องโดนแล้วจังหวะนี้ต้องโดนจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้ว่าไงจังหวะนี้ว่าไง โดนโดนโดนจังหวะนี้ต้องโดนโดนโดน โดน แล้วก็โดนไปอีกหนึ่งดอกนะครับ แล้ว เราก็ คงจะ พอกันแค่นี้นะครับเพราะว่า คลิปนี้ก็ รู้สึกว่าจะเดินนานแล้วแหละเกือบ น่าจะได้เกือบ10 นาทีแล้วแหละ อู้คนพลุกพล่านจังเลย ก็เปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงครับเดี๋ยวไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวเดี๋ยวต้อง เปลี่ยนตัวละครเป็นโอโบโลแป๊บหนึ่งนะครับ จัดไป คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่จะเล่นตัวหัวหน้าหมัดเหล็กนะครับ ก็ ก่อนจากกันนะครับก็ฝากชมรมไว้ชมรมหนึ่งนะครับชื่อชมรมว่า Oxy Team นะครับก็ หาคนมาช่วยอัพเลเวลนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับคนกำลังขาดแคลนนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีคนมาช่วยอัพเลเวลครับก็เลยไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับก็ ขอความร่วมมือนะครับจากเซิร์ฟเวอร์ที่1เด็กหนีเรียนนะครับ ให้มาช่วยกันอัพเลเวลนะครับ ก็ กดไม่มากครับแค่ช่วยกันอัพเลเวลนะครับแล้วก็พลังลบจำนวน100,000ขึ้นไปนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ
And I